เป็นใครมาจากไหนอุ้มไก่มาด้วยเนี่ย
จะไปรู้ว่ามาด้วยกันนะเออแปลกนะเนี่ยคนบ้าอะไรอะใส่ชุดขาวทั้งตัวเงี้ยแล้วมาอุ้มไก่ใครก็ไม่รู้
เออเนี่ย
เออแปลกนะเนี่ย
ท่านอาจจะเป็นคนดีก็ได้
เหรอ คนนี้บ้าอะไรมันนั่งอุ้มไก่อยู่เงี้ย โอ้คนดีก็ไม่ทำกันหรอก เฮ้ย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 
เอาเอาเอา
ว้าว ไก่ตัวนี้สวยมากเลย
อ้าว
ข้าขอแล้วกันนะ มานี้เฮ้ย อืม เฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่เฮ้ยเอาไปดิวะพูดยากเหลือเกินเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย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 เฮ้ เฮ้ เดี๋ยวเอาไก่เขาไปไหนเนี่ย
ท่านเป็นอะไรมากหรือเปล่า มันไม่พักบ้านข้าก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะให้ลูกเมียข้า หายามาให้
ต่อไปเนี่ยแกต้องมาอยู่กับพ่อนะลูกนะ อืม สง่างาม จะให้ชื่อว่าไอ้สิงห์ดีไหม <laughs> รูปร่างเอวสันทัด เหมาะสำหรับตี เป็นนักสู้ <laughs> โอ้โห สง่า ดีดีลูกพ่อไอ้สิงห์ลูกพ่อ อืม อ้าวสบายดีไหม
เร็วสิเออ
เออรอหน่อยดิโอ้เฮ้ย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 พอคนกลัวเมียทำงานใหญ่เลยเว้ย
เออแล้ววันนี้เอ็งไม่ไปหาปลาหรือ
ไม่ไปอ่ะ
อ้าวเฮ้ยไม่ไป เออไอ้เมียน ข้าได้ข่าวว่าเองเป็นลูกศิษย์ของท่านดาบสเหรอวะ
ใช่ ท่านมีวิชาอาคมที่แก่กล้ามาก
ข้าไม่เห็นจะมีอะไรวะ
เออก็นั่นน่ะสิ ก็แค่คนนุ่งขาวห่มขาวธรรมดาน่ะจะมีอะไรวะ
ถึงเวลา พวกท่านก็จะรู้เองแหละ
รู้เองเฮ้อเรื่องของแกแกจะเชื่อเรื่องของแกเสียเวลาว่ะเฮ้ยมี
อะไร
ไปหาปลามาทำกับแก้มเย็นนี้ดีกว่า
เออ
ไปก่อนนะเว้ยพ่อกลัวเมีย
เออเปรี้ยวปากพอดีเลยว่ะ
เปรี้ยวทั้งปีอ่ะทั้งปี
ไม่รู้จะไปหาทางไหนได้กินอ่ะ
เห็ดมันก็ไม่ออก
เออ
ถ้าเห็ดออกจะไปเก็บเห็ดนะวันนี้นะ
ไปก็เสียค่ารถเปล่าๆ
สบายดีนะครับ
โอ้ย
ไอ้เห็ดที่หน้าอีกแล้วเห็ดที่หน้าจัง
เราก็ ไปนั่งที่อื่นก็ได้ เห็ดที่หน้า
ได้กิน เฮ้ยเดี๋ยวหมด อ้าวเฮ้ยเมียดมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ลูกกินเหล้ากินเหล้า
เอาเลย มีอะไรวะไอ้มั่ง
มีสิวะไม่มีจะเรียกได้ไงอ่ะแม่ถามได้เฮ้ยข้าได้ข่าวว่าเองจะไปธุดงค์ในป่ากับท่านดาบสเหรอวะ
ใช่ อีกสองวันน่ะ ต้องเดินทางแล้ว
ในป่าอันตรายมากมีทั้งผีสาง
อืม
และสัตว์ป่า
เออ
ข่าวว่าเองไม่ได้กลับมาแน่ว่ะ
เออ
ข้าไม่กลัวหรอก ข้าไปอ่ะด้วยความเต็มใจ
ถ้าเองมีชีวิตกลับมาได้ก็บุญแล้ว
เออ พวกข้านะเชื่อเว้ยว่าลูกตา เป็นผู้วิเศษ
ก็แล้วแต่พวกท่านละ ข้าไปก่อนละ
เฮ้ยขอให้รอดนะเว้ย โอ้ยบายบายโชคดีเว้ย
เฮ้ยกินกินกิน
เอากินบ้างดิ พอเดี๋ยวหมด โอ้เห็นแกกินนะเนี่ย
อืม อ่า จับแก้มหน่อยเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวหมด
เยอะ มันเกิดอะไรขึ้นกับกูวะทำไมฝันร้ายบ่อยๆแถมมีไก่มากินเป็นเพราะไอ้ไก่ตัวนั้นแน่ๆต้องเอาไปคืน เลียด เลียดไว้ เลียด
มีร้ายแต่เวิร์ก
เลียดกูไก่มาคืน มึงช่วยคืนให้ดาบอดด้วยนะไอ้ที่ห่มขาวนุ่มขาวไอ้บ้าๆบอๆนั่นแหละมึงก็ไปคืนเขาด้วย เพราะกูนอนไม่ค่อยจะหลับเลยอะฝันร้ายทุกคืนตั้งแต่เอาไอ้ไก่ตัวนี้มาแม้กระทั่งเดินเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ย คนก็หนีหายกูไปหมดอะกูว่าไก่ตัวเนี้ยไม่ค่อยดีสำหรับกูแล้วกูเอามาไม่ดีแล้ว ยังไง ขอรบกวนหน่อยช่วยคืนให้กูด้วย
ได้เดี๋ยวข้าไปคืนท่านอาบทเอง ฝากด้วย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตว์โตมหาคุโนมหิทธิโกมหาลาโภอาหังปุเชมิสิทธิลาโภนลันตลังพุทธังประสิทธิ์ธัมมังประสิทธิ์สังฆังประสิทธิ์อริยะองค์สงฆ์สัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิ์เมสาธุสาธุสาธุ
เฮ้ยใจเย็นด้วยหาด้วยใจเย็น
เห็นอยู่ดีๆนะ
มันสั่นทั้งตัวเลยนั่นน่ะ
หาวิธีรักษาอยู่ดอกวะ
เป็นนานไหม
เว้ยเป็นมาตั้งแต่ไปหาของปลาหลบมาพุ่นละ เอ้าผมนั่นแบบนี้
ไอ้หามันเป็นอะไร
ตั้งแต่ไปเก็บปืนมาเนี่ยก็มีอาการอย่างนี้เลยจ้ะพ่อกำนัน
อาการแบบเนี้ยข่าวว่า ผีปอบเข้าแน่ๆเลยพ่อกำนัน
ถ้าอย่างนั้นไม่ผีปอบก็ต้องเป็นผีป่า
พ่อกำนันช่วยบวกข้าด้วยนะ
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
นั่นนั่นนั่น ปอบมันโดนปอบเข้าแน่ๆเลยพ่อกำนัน
จะเป็นผีเข้าหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เราต้องรักษามัน
จ้อย
ครับพ่อกำนัน
เอ็งรู้จักหมอผีใช่ไหม
ผมรู้จักหมอผีอยู่คนหนึ่งบ้านอยู่คุ้งวัดฝั่งโน้นเดี๋ยวผมไปตามให้ครับพ่อกำนัน
อืมอย่างนั้นเอ็งไปตามมันมา
ได้ครับพ่อกำนัน
เฮ้ยเฮ้ยหัน
หยุด มึงบ่ต้องเว้ากูฮู้แล้วไปพากูไป
ผมจริงว่ะ
เดี๋ยวว่าท่านการ ไอ้มันลิอาจไม่เหยียบหน้า ฟ้าไป
มาพ่อหมอตามผมมา
ไม่ยากหรอกย่าง
เดินระวังระวังนะ
เออหำครับแต่ว่าบ้านบักหันมันอยู่ไกลป่ะ
เนี่ยข้ามเขาลูกนี้ไป
อ๋ อย่างโดนเติบอยู่ตัวเนี่ยไปเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวว่าท่าน
พ่อจ๋าพ่อแม่ฉันเอาข้าวมาให้น่ะ
จ้ะ บอกแม่เด้อว่ามื้อนี้พ่อสิกลับค่ำจักหน่อย
จ้ะ
หอมมาอีกแล้ว
แน่นอนอยู่แล้ว
วันพระก็ไม่เว้น
อืม
โอ้ย หาตกสั่งมึงเห็นอีหยังนี่
เอ็งทำอะไรเองไหมทิศ
ต้มยาสมุนไพร
ต้มยาสมุนไพรอืม เดี๋ยวนี้อากาศมันร้อนจริงๆเลยนะ โอ้ยแกต้มยาสมุนไพร ควันขึ้นเหมือนเผาบ้านแกเลย ฉันเห็นไฟมาแต่ไกลตกใจเลย
แก้วเอ้ยแก้วเอาน้ำมาให้ลุงป๋องกินแน่
น้ำจ้าพ่อ
เออดีลูก กินน้ำเย็นๆก่อน
เออ โอ้โหลูกชายเองนี่โตไวจริงว่ะไอ้ทิศ เองเลี้ยงไว้เถอะเด็กคนเนี้ย มีบุญมีกุศล
ไปไสมานี่
อ๋อ ข้าคิดถึงเองแหละเห็นควันขโมงมาแต่ไกลเลยข้านึกว่าเองเผาบ้าน
มีธุระหยังบ่
ข้าไม่มีหรอกข้าคิดถึง คิดถึงไม่ได้ไงอ่ะ
อ้าวมีหยังก็ว่ามา
โอ้อะ โอ้ถามจังนักหนาอะไรของแกอ่ะ เอ้ายังไม่ถามให้เหรอ
<laughs> หยอกเล่นซื่อๆ
<laughs> เพื่อน นี่เองต้มอะไรเองวะ
ยาสมุนไพร
นี่ยาสมุนไพรอะไรของแกวะ
เป็นยาบำรุงรักษาได้ทุกโรค
อู้ รักษาได้ทุกโรคจริงๆเหรอ อย่างนี้ฉันก็ไปกินได้ดี รักษาฉันได้ไหมเนี่ย
รักษาได้หมดล่ะ
หมดเลยเหรอ โหตอนนี้ฉัน ตับพิการอาหารไม่ย่อยปวดท้องบ่อยๆขี้ไหลปวดเข่าปวดข้อเบาหวานโรคความดันเกาเกาเบา
พ่อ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  ไปหาต้มกินเองโลด
โอ้ยไอ้ทิศ ข้าพูดเล่น
โรคหลายตำหนิคือบ่ตายไปโลด
ข้าพูดเล่นก็จะถามว่า ยาพวกนี้ไอ้ได้สูตรมาจากไหน
ของปู่ย่าตายายเพิ่นสืบทอดไว้ให้ แล้วข่อยก็สิสืบทอดให้บ่แก้วมันต่อ
เออ ดีว่ะ เพราะอนาคตยาสมุนไพรตัวเนี้ยมันจะช่วยรักษาให้คนในภายภาคหน้าได้หลายๆคนเน่ะเกิดบุญเกิดกุศลด้วย
ก่อนกลับเดี๋ยวที่กรอกใส่ขวดให้เด้อ
ให้ข้า เออขอบใจเองมากนะ ให้ข้าขวดใหญ่เหรอครับ
เออ
เฮ้ย คอยนานเปล่าวะ
คอยจนเมื่อยแล้ว
อืมงั้นกลับไปได้แล้วก็ว่าจะไปดูพระธุดงค์หน่อยหลังเขาเห็นชาวบ้านบอกให้หวยแม่นด้วย
ไปเจอมาเลย
อืม ชาวบ้านเขาเจอมา เขามาบอก
ก็พอดีจะขึ้นไปหาสมุนไพรอยู่เหมือนกันน่ะนะ
อืมงั้นก็ไปทางเดียวก็ได้นี่ไปด้วยกันได้
ได้ ไป ไปก็ไป
อ้าวเฮ้ย ไอ้ชัย
ครับ
หมู่นี้เองไม่ได้ออกไปหาของป่าเหรอวะ
โอ้โหเดี๋ยวผมเป็นเหมือนไก่หานมันน่ะยังไม่หายเลย ว่าแต่ว่ากำนันพอจะรู้ข่าวท่านลูกตาบ้างไหมว่าท่านน่ะไปจำวัดอยู่ที่ไหน
ท่านลูกตา เออเว้ย ข้าไม่ได้ข่าวที่แน่นอนเลยเพราะว่าท่านลูกตาเนี่ยท่านไปทั่ว ท่านไปจำวัดที่นู่นจำวัดที่นี่อะไรท่านไปทั่วทีนี้ท่านจะไปจำวัดที่ไหนเนี่ยไม่มีใครรู้เลย
อ๋อครับ
เองก็ไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู้จริงๆครับกำนันกระท่อมหลังเดิมที่ผมเคยเห็นท่านจำวัดอยู่ท่านก็ไม่อยู่
เหรอ
ผมก็เลยไม่รู้จะไปตามที่ไหน
เอออย่างนั้นเอาอย่างนี้มาข้าว่า เดี๋ยวถ้าเรารู้ข่าวว่าท่านเข้ามาในหมู่บ้านเราเมื่อไหร่เราก็พาพวกเราทั้งหมดเนี่ย ไปกราบนมัสการท่านดีไหม
ดีครับกำนันครับ
เออข้าก็เห็นด้วยเหมือนกันนะ เฮ้ยอย่างนั้นเดี๋ยวเข้าไปธุระก่อนนะ
ครับครับกำนันครับสวัสดีครับครับ
ไปไหนมาล่ะทิศ
ไปเลี้ยงควายมาพ่อใหญ่
นี่